ใครที่สมัคร Management Trainee ของ Heinegen ตอนนี้เขาส่งแบบฝึก Self Test กลับมาแล้ว และพี่ลักษณ์บอกเลยว่าใครที่คุณได้ทำ Self Test นะ ข้อสอบมันเป็นข้อสอบ Six Assessment ของ Pulsify มีอะไรบ้างที่คล้ายกัน มีในส่วนของตัว ยู เอฟ แอล พี ก็เป็นแบบนี้ Nestle ก็เป็นแบบนี้ และที่สำคัญพี่ลักษณ์จะบอกเลยว่าของ Heinegen เองก็ไม่แตกต่าง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ทำ Six Assessment Assessment ที่ หนึ่ง ที่ สอง เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆ Attitude Test รวมไปถึงนะคะ อันที่ สี่ หนึ่ง สอง สี่เนี่ยเป็นคล้ายๆ Attitude Test อันนี้ไม่ได้วัดคะแนน แต่ค่ามันจะออกมาเป็นภาวะผู้นำของตัวเราค่ะ ซึ่งถ้าใครที่สมัครโครงการ Management Trainee ปกติจะสามารถทำในส่วนของตัว Attitude Test ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีอยู่อีก สาม อย่างที่เขาวัดเป็นด้านคณิตศาสตร์ หรือเป็นด้านที่วัดคะแนน คุณจำเป็นจะต้องผ่านให้ได้ หนึ่ง ค่ะ เป็น logical test คือข้อสอบที่เป็นมันเหมือน inductive test ของ เอช เอส แอล อ่ะ คือแบบเดียวกัน ทุกคนมันเป็นแบบภาพอนุกรมรูปภาพ ให้ดูว่าภาพต่อไปคือภาพอะไร นี่คือข้อสอบที่เราต้องทำให้ผ่านให้ได้ สอง ค่ะ เป็นในส่วนของ verbal reasoning test ซึ่งพี่ลักษณ์บอกเลยว่าถ้าใครเคยทำ ยู เอฟ แอล พี จะรู้เลยว่าข้อสอบ verbal ไม่ได้ง่ายเลย ต่อให้จบจากต่างประเทศ การจะต้องจัดว่า statement ที่เขาให้มามันจริงมันเท็จหรือมันบอกไม่ได้ true false หรือ cannot say เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคน ซึ่งมันมีเทคนิค ถ้าใครอยากที่จะนะคะผ่านนะคะในส่วนของตัวเฟสแรกของเขาเนี่ยพี่ลักษณ์แนะนำให้เอาตัวมาอยู่ในรอบสอนสดที่เป็นเฟสหนึ่งมันจะคล้ายๆอะไรบ้าง เฟสหนึ่งมันจะมีสอนเรื่อง self test อันที่สองก็คือ video interview เพราะว่าถ้าที่นี่สอบเสร็จปกติแล้วสมควรจะต้องทำ video interview ต่อพี่ลักษณ์บอกเลยเพราะอะไร ยู เอฟ แอล พี ก็มี video interview Nestle ก็มี video interview ต่อ และที่สำคัญถ้าเขาใช้ Pulsify เหมือนกัน พี่ลักษณ์รู้เลยว่าหลังจากสอบเสร็จคุณอาจจะต้องทำ video interview นะ อันนี้เดานะว่าต้องทำเพราะปีนี้พี่ลักษณ์เพิ่งเป็นปีแรกที่ทันของ Heinegen เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเตรียมกับพี่ลักษณ์เองรอบสอนสดเชิญเข้ามาได้เลย เพราะว่าถ้าใครอยากที่จะ all in อ่ะโอกาสเป็นของคนที่พร้อมนะทุกคน เอ็ม ที มันเข้าไม่ยากคุณแค่ต้องรู้เทคนิค ถ้ารอบสอบเรายังตกอ่ะไม่ต้องคาดหวังถึงรอบอื่นเลยโอเคไหมรอบสอบเป็นรอบที่เราต้องผ่านให้ได้มันเป็นด่านแรก ซึ่งนะคะอ่ะมาถึงอันที่ สาม อันที่ สอง เป็น verbal อันที่ สาม ที่ยากในการคำนวณคือ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับการคำนวณ numerical ทุกคน numerical ก็จะคล้าย เอช เอส แอล คือการหาสมการ A B C D นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากที่จะผ่านรอบแรกนี้ แล้วก็อาจจะมีได้ทำ video interview ต่อพี่ลักษณ์เดาว่าได้ทำ video interview ต่อนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำอันนี้โชคดีด้วย แต่ถ้าคุณได้ทำพี่ลักษณ์บอกเลยว่าควรเตรียมตัวมันจะมีแบบเฟสหนึ่งกับแบบที่ สอง คือแบบ all in แบบ all in เรียน ห้า วัน แต่แบบแบ่งเฟสจะเรียน สอง วันค่ะหนึ่งก็คือเรียนเรื่องของข้อสอบ self test พี่ลักษณ์จะเอาข้อสอบนะคะ จะบอกว่าเป็นข้อสอบที่special มากๆนะคะ รับเฉพาะ secret รับเฉพาะ secret มาให้เราได้ทำให้ลองฝึกจากหลาย ๆ ตัวอย่างนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง สอง คือวันที่ สอง เราจะเรียน video interview ซึ่งนะคะ ถ้าหากว่าใครจะ all in ให้ไปเรียนแบบ five day enrichment เพราะมี special price ราคาค่อนข้างที่จะต่างกันมาก ๆ มันคุ้มค่ากว่า เพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้งับ เอ็ม ที โครงการใหญ่ ๆ ได้ทุกโครงการและที่สำคัญ Video interview คุณจำเป็นต้องเรียน เพราะว่าต่อไปอนาคตข้างหน้า MT จะใช้วิธี video interview กันแทบหมดแล้ว โครงการใหญ่ๆ ตอนนี้ แปดเก้า โครงการนะ ใช้ video interview หมดเลย UOB ใช้ค่ะ UMC ใช้ค่ะ มีอะไรอีก Nestle ใช้ค่ะ L'Oreal ใช้ค่ะ มีอะไรอีกนะคะ มีในส่วนของเนี่ยล่าสุดนี่แหละของตัวเนี้ย Heinegen เนี่ยก็ใช้ มีอะไรอยู่โหหลายอย่างมาก เขาใช้หลายอย่างนะทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเซ็นทรัลก็ใช้ ใครที่จะไปงับโครงการใหญ่ๆ คุณต้องรู้เรื่องนี้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสซะเรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอด และพี่ลักษณ์จะบอกเลยว่า five day enrichment ใครที่เรียนจบแล้วตอนนี้ในมือเขามี สองสาม โครงการ นี่คืออย่างน้อยแล้วนะ แล้วได้เลยเนี่ยคือเครือ ซี พี เข้าไม่ยากเลย ถ้าคนที่จบ five day enrichment จะไปเข้าเครือ ซี พี อันนั้นจะเข้าไม่ยากเลยน้องพี่รักทุกคนนะที่เรียน five day enrichment เขาเข้าได้หมดแล้วในเครือ ซี พี แต่เขาจะเอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณเองก็เช่นเดียวกันนะทุกคน คุณเองก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะไปนะคะอยู่แล้ว หนึ่ง โครงการอ่ะอย่างน้อย หนึ่ง โครงการเครือ ซี พี คุณได้แน่ๆ ซี พี เอฟ แมคโครโลตัสคุณจะได้อย่างน้อย หนึ่ง โครงการอยู่แล้วถ้าเรียนแบบ five day โอเคไหมเพราะฉะนั้นใครที่อยาก all in เอาตัวมาอยู่ในโอกาสซะเพราะว่าถ้าคุณมาเรียนแบบสอนสดนะคุณจะได้มากๆจากการฝึกฝน คุณจะเก่งขึ้นจากการฝึกฝนทุกคน เพราะฉะนั้นเอาตัวมาอยู่ในโอกาส และพี่ลักษณ์บอกเลยว่าพี่ลักษณ์รับต่อเดือนเดือนละไม่เกิน สิบ คนนะ และในเดือนเมษายนเหลืออีกแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะถ้าใครจะเรียนเหลืออีกแค่หนึ่งท่านเท่านั้น ส่วนถ้าไปเดือนหน้าเดือนพฤษภาคมนะคะ special price อาจจะไม่มีราคาดีแบบนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ all in เอาตัวมาอยู่ในโอกาสด้วยกัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ